งูเหลือมยักษ์บุกเข้าบ้าน แห่ตีเลข ล่าสุดเกลี้ยงแผงแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ล่าสุดเชื่อว่าหลายคนคงกำลังหาเลขสวยๆเอาไว้เสี่ยงดวงกันแล้วใช่ไหมคะ หลังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า สุพัฒน์ขามทรัพย์ ได้โพสต์ภาพลงบนกลุ่มข่าวจากอาสากู้ภัยไทยแลนด์ ขณะที่ได้เข้าไปจับงู พร้อมระบุข้อความว่า ใหญ่โคตร พี่เหลือมโผล่กทมหลังเลือกตั้ง วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ประชาชนขอความช่วยเหลือจับงูเหลือมหนึ่งตัว ความยาว หก เมตรครึ่ง ภายในซอยจรัญสามสิบเจ็ด ซอยย่อย สามทับห้า อาสาสมัครได้ช่วยกันจับ และนำส่งสดพ.นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ